ช่วงนี้ไปคุยกันต่อกับนักวิเคราะห์บ้างครับผมคุยกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมนะครับจากบล.เอเชีย พลัสครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเดือนธันวาคมที่ค่อนข้างสดใสของตลาดหุ้นไทยทีเดียวนะครับคุณเทิดศักดิ์มองตลาดยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ช่วงนี้ผมก็มองว่าตลาดเนี่ยอย่างที่เคยบอกให้ฟังไปนะครับว่า downside เนี่ยมันค่อนข้างจะ limit มากๆแล้วนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปเนี่ยเท่าที่เห็นกระแสที่เข้ามาเนี่ยครับปัจจัยลบที่จะดูอะไรที่เป็นหนักๆเนี่ยเรายังมองไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าราคาเนี่ยถ้าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของตัวทิศทางอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ได้ตอบสนองเรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม
พอมาถึงจุดนี้เนี่ยแรงกดดันของตลาดมันแผ่วลงไปมากแล้วนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็เป็นตัวช่วยในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของตัวตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับเราเห็นตัวดาวโจนส์เนี่ย
ครับ
บวกขึ้นไปเยอะนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยการตีความเราก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ที่ตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ ดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็น bond yield มัน drop ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเงินเนี่ยมันถูกเริ่มโอนย้ายมาที่ตัวสินทรัพย์เสี่ยงรอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อกระแสที่เป็นตัวกดดันนะครับถูกสะท้อนในราคาแล้วก็แผ่วไปแล้วแล้วก็มีปัจจัยบวกเรื่องพวกนี้เนี่ยเข้ามานะครับก็เป็นตัวที่หนุน sentiment เข้าให้ตลาดเนี่ยขยับขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งในบ้านเรานะครับผมมองว่าเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐด้วยนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยออกมาค่อนข้างจะหนักนะครับแล้วก็มีความถี่มากพอสมควรนะครับถ้าดูเรื่องของตัว
ครับ
มาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับก็มี 15,000 นะครับที่เอามาลดหย่อนภาษีสำหรับการท่องเที่ยวเดือนธันวานะครับแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ยังมีความหวังลุ้นกับเรื่องโปรเจกต์ช็อปช่วยชาติอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ อืม
แล้วนอกจากนี้นะครับเราเห็นเรื่องของการ เปิดผลการประมูลโครงการเมกะโปรเจกต์เนี่ยหลายๆอันนะครับที่ผ่านมาสัปดาห์นี้นะครับก็มีเรื่องตัว รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับกับสายสีชมพูนะครับอันนี้ก็
ครับ
value ประมาณ150,000 ล้านละนะครับแล้วก็เดิมเนี่ยนะครับสายสีส้มนะครับแผนเนี่ยกำหนดว่าจะเปิดซองรู้ผลกันในช่วงวันที่ 6 มกราคมนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะเลื่อนเข้ามานะครับผมคิดว่าภายใน
อ่าฮะ
1-2 สัปดาห์นี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย sentiment นะครับในส่วนของ มาตรการพวกนี้นะครับก็คงจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นตัวราคาหุ้นในบางกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยให้ขยับขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าตลาดเนี่ยยังย้ำว่า downside limit นะครับส่วน upside ถ้ามองถึงตอนสิ้นปีเนี่ยนะครับผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะอยู่บริเวณ แถว 1,530 บริเวณเนี่ยฮะไม่น่าจะเกินจากตรงนี้ขึ้นไปได้มากนะครับแต่ว่าถ้ามองภาพต่อเนื่องไปถึงปี 60 เนี่ยนะครับ
ครับ
เราคาดการ EPS ของตลาดนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 99.78 นะครับแล้วก็ใช้ P target เนี่ย 16 เท่านะครับเพราะฉะนั้นตัว index ออกมาที่เป็น target ปลายปีหน้าเนี่ยคงอยู่บริเวณที่ 1,600 จุดนะครับเพราะฉะนั้นภาพตอนนี้นะครับมันเป็นเหตุที่เราบอกว่าถ้าย่อตัวลงมานะครับเคยพูดไปหลายครั้งว่า
ครับ
1,480 บ้าง 1,450 บ้างบริเวณพวกนี้เป็นโซนในการซื้อหมดเลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าจากนี้ไปถึงสิ้นปีไม่น่าจะเห็นการหลุดต่ำกว่า
อืม
1,500 ครับ
อืมครับช่วงนี้ธีมของหุ้น laggard กำลังมาทีเดียวให้ช่วยให้ทางคุณเทิดศักดิ์ช่วยเลือกดีกว่าครับว่าหุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้าง
ครับ ก็จริงๆหุ้นที่ laggard นะครับมันคงมีกระจายอยู่ในหลายกลุ่มนะครับแต่ถ้า laggard แล้วมีกระแสที่หนุนด้วยเนี่ยเราก็มองไปที่หุ้นในกลุ่มรับเหมานะครับกลุ่มรับเหมาเนี่ยตัวที่
ครับ
laggard มากที่สุดนะครับผมเชื่อว่าเป็นตัวยูนิคนะครับเพราะว่าถ้าไปเทียบกับ
อืม
contractor รายใหญ่ทั้งหลายนะครับที่มีโอกาสเข้าชนะการประมูลสำหรับตัวเมกะโปรเจกต์ทั้งหลายเนี่ยยูนิคค่อนข้างจะเป็นอะไรถูกทิ้งอยู่ข้างหลัง
ครับ
ไกลมากนะครับแล้วถ้าไปดูตัวค่า PE เนี่ยนะครับPE เนี่ยระดับราคานี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 18 เท่านะครับอันนี้ใช้
ครับ
earning ปีหน้านะครับเทียบกับตัวอื่นเนี่ย 25-30 เท่า
อือฮึ
นะครับแล้วดู price performance ถ้าหากว่าดู year to date เนี่ยก็ปรับขึ้นน้อยกว่าหุ้นตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า ตัวที่เป็น laggard และอยู่ใน sector ที่ดีด้วยเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นยูนิคครับ
ครับ โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณเทิดศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ